อีโคคาร์สไตล์ซีดานประหยัดน้ำมันอัตราเร่งดี แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ
ดีออโต้
สำหรับคลิปนี้นะคะ โอมี Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสองห้า จี แอล ปี สองพันสิบหก นะคะ มาฝากแฟนเพจทุกท่านเลย สำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานในช่วงนี้เนาะ คันนี้ได้เป็นรถ Eco Car สไตล์ซีดานบอดี้กว้างขวาง แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆ อัตราเร่งของเขาคันนี้บอกได้เลยว่าไม่แพ้ใครแน่นอน เริ่มจากด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวโอพาชมเลย คันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะ ได้ไฟตัดหมอกมาเลยด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ กระจังหน้าของเขาเป็นเส้นยาวแบบนี้นะคะ โครเมียมยาวๆแบบนี้เลยสี่ สี่เส้นเนาะ พร้อมกับสัญลักษณ์ Suzuki ตรงกลาง ที่สำคัญคันนี้ได้แม็กสวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ได้แม็กสวยๆขอบสีแดง ยางของคันนี้นะคะ เป็นยางเบอร์ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า สภาพยางยังสวยงามใช้งานได้อีกยาวๆเลย ไฟเลี้ยวด้านข้างอยู่ด้านข้างของตัวรถแบบนี้เนาะ แล้วก็มีตัวหนังสือ บี บี ที กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็พร้อมกับตัดขอบสีดำเพิ่มดีไซน์เพิ่มกว่าความมีมิติให้ตัวรถได้ดีมากๆ คันนี้ติดตั้งคิ้วกันสาดจากโรงงานให้แล้ว มือจับเปิดประตูเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ เดี๋ยวมาชมด้านท้ายกันต่อเลย ดีไซน์ของคันนี้นะคะ ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามมากๆ ดูไฟท้ายเป็นดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวรับกับตัวบอดี้ของรถได้ดีเลยทีเดียว มีฟอนต์ตัวหนังสือของ Suzuki พร้อมกับสัญลักษณ์ Suzuki อยู่ตรงกลางเนาะ คันนี้ก็ได้เป็นไฟทับทิมมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ภายในห้องโดยสารของคันนี้เลย เดี๋ยวจะพามาชมห้องโดยสารของ Suzuki Ciaz คันนี้กันต่อเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ภายในก็เป็นโทนสีดำแต่ก็ดูสปอร์ตดูสวยงามลงตัวมากๆค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลต่างๆเนาะเป็นโทนสีดำตัดแต่งด้วยโครเมียมตามช่องแอร์หรือว่าจะเป็นอย่างตัวพวงมาลัยเนาะก็จะมีตัดเป็นโครเมียมสีเงิน สร้างความมีมิติให้กับตัวคอนโซลด้านในได้ดีมากๆเลยสำหรับเครื่องเสียงเนาะรองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้นะคะ แล้วก็ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน คันนี้มีช่อง power outlet ให้เราตรงนี้นะคะแล้วก็สามารถปิดลงมาแบบนี้ได้นะคะ เพื่อความสวยงามเนาะก็สามารถปิดเก็บแบบนี้บังสายตาได้เช่นกัน เกียร์ออโต้แต่งกรอบเกียร์สวยๆแบบนี้เลย มาดูเลขไมล์ของคันนี้กันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด กิโล ก็เป็นรถใช้งานที่อยู่ในระยะเวลาที่โอเคพอสมควรเนาะไม่ได้ถือว่าใช้งานมากจนเกินไปเพราะว่ารถปี สองพันสิบหก วิ่งตกเฉลี่ยแล้วแค่ปีละ สองหมื่น โล ด้านในยังเป็นเบาะผ้านะคะที่ทรงสปอร์ตมากๆ โอบกระชับกับบอดี้ของผู้โดยสารได้ดีมากๆเลย เป็นเบาะผ้าโทนสีดำสวยมากๆค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปชมข้างหลังกันต่อเนาะว่าเป็นยังไง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้โอก็มาอยู่ในห้องโดยสารด้านหลังเนาะให้ความรู้สึกกว้างขวางมากๆค่ะสำหรับคันนี้ เรียกได้ว่านั่งสะดวกสบายเดินทางไกลนี่หายห่วงเลยเรื่องปวดเมื่อย คันนี้ไม่มีปัญหานั้นแน่นอน ได้เป็นพรมสวยๆมาให้แบบนี้นะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนี่ เข้าเก็บเข้าทรงเรียบร้อยสวยงามมากๆ เบาะด้านหลังก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ พร้อมใช้งานไม่มีริ้วรอยเลย พร้อมกับจุดพักแขนมาให้ผู้โดยสารที่นั่งด้านหลังนี้ได้ใช้งาน มีที่วางแก้วให้ด้วย สอง จุดเนาะ ก็เรียกได้ว่าคันนี้คุ้มมากๆ ฝ้าเพดานคุณผู้ชมค่ะ ฝ้าเพดานในหลังคานี่เนาะ สะอาดมากๆ เรียบร้อย ไม่มีริ้วรอยเลย ไม่มีอักขระใดๆทั้งสิ้นจากเจ้าของเดิม สวยมาก เดี๋ยวไปชมห้องอ่าจุดเก็บสัมภาระด้านหลังกันต่อค่ะ เดี๋ยวโอพาชมจุดเก็บสัมภาระด้านหลังเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างกว้างขวางขนาดไหนนี่เลย กว้างขวางมากให้จุดเก็บสัมภาระด้านหลังมาเยอะพอสมควรเลย แล้วก็คันนี้ก็คันนี้จะยังไม่มีล้ออะไหล่ให้นะคะ แต่มีเป็นอุปกรณ์เติมลมฉุกเฉินให้ เดี๋ยวพาชมแต่โครงสร้างจากด้านหลังนี้ไปต่อกันเลย โครงสร้างเดิมน็อตเดิมไม่มีขยับสวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเม็ดอาร์คด้านหลังอยู่ครบแบบนี้เลย รับประกันโครงสร้างได้เลย เดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันต่อค่ะ ชมโครงสร้างด้านหน้ากันต่อค่ะ เม็ดอาร์คสวยเดิมทุกจุด รับประกันโครงสร้างนี่ค่ะ แผ่นเพจหรือว่าน็อตต่างๆจากโรงงาน อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์มากๆเลย คันนี้รับประกันแน่นอนค่ะว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำ รถมือสองของ ดี Auto Used Car นะคะ คัดสภาพคัดเกรดมาแล้วทุกคัน เดี๋ยวชมด้านหลังกันต่อค่ะ เม็ดอาร์คด้านหลังก็เช่นกันค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์มากๆเลย เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันต่อนะคะ ว่าคันนี้สวยเดิมขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลย สภาพแผ่นกันความร้อนเนาะคันนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะะไม่มีริ้วรอยเลย ไม่มีชำรุดเลย ห้องเครื่องสวยๆสติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบสภาพสมบูรณ์เช่นกันน็อตเดิมทุกจุดค่ะ คุณผู้ชมคะดูรีวิวของเรานะมั่นใจได้เลยน็อตสวยเดิมไม่มีขยับจริงๆ ดูตัวเลขห้องเครื่องเลขตัวถังไม่มีขูดขีดเลยแต่อย่างใดเลย แก้มข้างหน้าน็อตสวยเดิมทุกจุดจริงๆรับประกันได้เลยค่ะ ด้านหน้าก็ไม่มีชนหนักมาแน่นอน เดี๋ยวไปแจ้งราคากันต่อค่ะ สำหรับราคาของคันนี้นะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สามพันแปดร้อย บาท กับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบสอง เดือนเลยทีเดียว หรือจะเลือกผ่อนเป็นตลอดสัญญานะคะ เพียงเดือนละ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท หากใครสนใจโปรโมชั่นดีๆนะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า สอง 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 ห้า หรือจะเข้ามาชมรถจริงนะคะที่ ดี Auto Used Car สยามนิสสันอุบล เครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดโอน ฟรีประกันภัย ขัดเคลือบสีให้รอบคัน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สนใจอย่าลืมโทรมาหาโอนะคะ
T Auto.